ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมา ทบทวนกันเรื่องลำดับเลขคณิตเนาะ เดี๋ยวเราจะมาหาพจน์ทั่วไปกันนะคะ ว่าลำดับเลขคณิตเนี่ยมีพจน์ทั่วไปเป็นอะไร จริงๆนักเรียนเรียนแล้วเนาะ แล้วก็รู้แล้วด้วยว่า อ๋อ พจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d นะคะ แต่ มันอาจจะไม่ได้อยู่กับเราคงทนถาวรเนาะ ถ้า ถ้า ถ้าเรียนด้วยการจำแบบนี้ค่ะ ลำดับทั่วไป เอ่อ พจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตคือตัวนี้ แล้วพอเราเรียนวิชาอื่นเวลาผ่านไปผ่านไปอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะลืม เดี๋ยวนี้เราลองมาดูว่า เอ้ย มันมีวิธีการยังไง ถ้านักเรียนเข้าใจหลักที่มาที่ไปของมันนะคะ ครูเชื่อว่าต่อให้ผ่านไปกี่ปี นักเรียนก็จะจำได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูแล้วกัน เดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างก่อนนะคะว่า เออ ลำดับเลขคณิตเนี่ย มันเป็นยังไง หน้าตามันเป็นยังไง การที่มันจะเป็นลำดับเลขคณิตได้เนาะ ก็คือจะต้องมีค่า d นะคะ ค่า d เราเรียนมาแล้วก็คือผลต่างร่วมเนาะ ผลต่างร่วมนะคะ ต่อไปเราก็จะมีพจน์ที่ หนึ่ง สอง สาม ไล่ไป แล้วก็พจน์ที่ n นะคะ หรือ เอ เอ็น สัญลักษณ์คือใช้ เอ เอ็น อ่ะ ลองดูนะคะ พจน์แรกครูบอกว่าให้เป็นเลข สอง เริ่มที่พจน์แรกนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง แบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆ ซึ่งนักเรียนจะเห็นแพทเทิร์นของมันแล้วใช่ไหมว่า อ๋อ ครูตัวต่อไปหนูหาได้แน่นอนไล่ไปเรื่อยๆเลยคือ สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง แบบนี้ ถูกไหม ต่อไปตัวที่ n นะคะ ตัวสุดท้าย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวที่เท่าไหร่ สมมุติโจทย์บอกว่านักเรียนจงหา a หนึ่งร้อย ให้หน่อยว่ามีค่าเท่าไหร่ ถามว่าเราจำเป็นจะต้องไล่ไหมคะ ไอ้จุดสามจุดตรงนี้ จนกว่าจะครบตัวที่หนึ่งร้อย ตัวที่หนึ่งร้อยคืออะไร ตรงนี้คือตัวที่หนึ่ง เห็นไหม เนี่ย ตรงนี้คือตัวที่หนึ่ง นั่นคือพจน์ที่หนึ่งค่ะ สัญลักษณ์เราจะใช้ว่า เอ หนึ่ง เนาะ ตัวที่สองคือพจน์ที่สองแบบนี้นะคะ เอ สอง อันนี้พจน์ที่สาม เอ สาม พจน์ที่สี่ เอ สี่ พจน์ที่ห้า เอ ห้า อ่ะ ไล่ไปแบบนี้เรื่อยๆ และพจน์สุดท้าย พจน์สุดท้ายคือ เอ เอ็น พอมาถึงตรงนี้เนาะ เอ เอ็น ซึ่ง n เป็นอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่โจทย์ต้องการ ถ้าต้องการ a ร้อย n ก็จะเป็น หนึ่งร้อย แบบนี้ค่ะ ต่อไปสิ่งที่ได้จากลำดับนี้ก็คือ เราจะต้องรู้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ ซึ่งโจทย์จะไม่บอกนะว่าค่า d เป็นเท่าไหร่ ถ้าเห็นแบบนี้ปุ๊บ รู้เลยว่าเป็นลำดับเลขคณิต เพราะว่าหาค่า d ได้ ค่า d เกิดจากการเอาตัวเลขตัวที่อยู่ขวามือ ลบตัวซ้ายมือ เอาเลขที่อยู่ติดกันนะคะ เอาตัวหลังลบตัวหน้า อ่า นักเรียนลองดู อะไรคือหลังลบหน้า นี่ไง เอาสี่ลบกับสอง ได้สองไหมคะ เอาหกลบสี่ก็ได้สอง เอาแปดลบหกก็ได้สอง เอาสิบลบแปดก็ได้สอง หรือเอาสิบสองลบกับสิบก็ได้สอง ตัวเลขตัวนี้แหละคือเรียกว่าค่า d นะคะ เนี่ย เอาตัวนี้ลบกัน นี่นะ เอาสี่ไปลบกับสองเนอะ เอาตัวหลังลบตัวหน้านะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาหกตั้งลบสี่ก็จะได้สอง ซึ่งค่าพวกนี้เราจะเรียกมันว่าเป็นค่า d ถ้าเรารู้ค่า d ถ้าเราถ้าเรารู้พจน์ที่หนึ่งตรงนี้เราก็จะสามารถหาได้แล้วว่าพจน์ที่ n ก็คือพจน์สุดท้ายที่โจทย์ต้องการเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ สบายมากเลย ไม่ว่าต้องการพจน์ที่หนึ่งร้อย พจน์ที่ หนึ่งพัน พจน์ที่ สองพัน ก็หาได้ โดยที่เราไม่ต้องมาคำนวณตรงนี้ให้เสียเวลาเลย คำตอบก็จะออกเลยเนาะอ่าถ้าพร้อมแล้วเรามาดูที่มาที่ไปกันเลย เดี๋ยวเราลองมาพิจารณาลักษณะของตัวเลขที่เป็นแบบนี้เนาะ มันค่อนข้างจะเป็นตัวแปรนิดนึงนะคะ นักเรียนมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขทั้งหมดเนาะอ่ะลองค่อยๆฟังดูค่ะ เริ่ม พจน์แรกก็คือ เอ หนึ่ง ถูกไหม เอ หนึ่ง เป็นเลขอะไรก็ได้ค่ะ ที่โจทย์ให้มา ต่อไป พจน์ที่สองค่ะ พจน์ที่สองของลำดับเลขคณิตเกิดจากอะไรลูก ก็คือ พจน์ที่สอง ถ้าจากในในในโจทย์ข้อนี้เนาะ พจน์ที่สองตรงนี้จะเกิดจากเอาพจน์ที่หนึ่งของเราเนี่ยลูกบวกด้วย เอาพจน์ที่หนึ่งบวกด้วยสอง ก็คือค่า d ถูกปะ บวกด้วย d นั่นเอง อ่ะ ก็คือเอาพจน์ที่หนึ่งนะ เอา เอ หนึ่ง มาบวกเพิ่มด้วยค่า d d จะเป็นอะไรก็ช่างแหละ เอาพจน์ที่หนึ่งมา เสร็จแล้วบวกด้วย หนึ่ง d เข้าไป เราจะได้ เอ สอง ต่อไป เอ สาม ค่ะ เอ สาม อยู่ตรงไหน เอ สาม คือตรงนี้ หก อ่ะ ดูจากตัวเลข เอาง่ายๆ หก พจน์ที่สามของเราเป็น หก หก มาได้ยังไง หก ก็เกิดจากเอาพจน์ที่สองมาบวกกับสอง ถูกไหมคะ ซึ่งสองของเราคือค่า d ใช่ไหมลูก ก็เอาสี่มาบวกสองนั่นเอง ใช่ไหม เอ สาม เกิดจากเอา เอ สอง มา แล้วบวกเพิ่มเข้าไปด้วยค่า d จำได้ไหม จำได้ไหม ทีนี้ ทีนี้นักเรียนลองดู เอ สอง เอ สอง มันคืออะไร เอ สอง คือ เอ หนึ่ง บวก d ใช่ไหมอ่ะ ดูนะคะ เอ สอง ของเราเนี่ย มันเกิดจาก เอ สอง เกิดจาก เอ หนึ่ง บวก d เพราะฉะนั้นครูจะแทนค่าด้วยตัวนี้ เอ สอง คือ เอ หนึ่ง แล้วบวกด้วย d ถูกไหม แล้วก็จะบวกด้วย d ตรงนี้เข้าไปข้างหลัง ทันไหมคะ ทันไหมคะ ซึ่งพอเปิดวงเล็บออกมา เราก็จะได้เป็น เอ หนึ่ง บวก สอง d โอเคไหม ต่อไป ต่อไปมาดูที่ เอ สี่ เนาะ อ่า เอ สี่ ก็เกิดจากเอา เอ สาม มาแล้วบวกด้วยค่า d ซึ่งเมื่อตะกี้เราคำนวณแล้วใช่ไหมคะว่า เอ้ย เอ สาม ของเราก็คือ อ่า นักเรียนมาดู นี่ เอ สาม ของเรา ดูที่ตัวสุดท้ายตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็คือ เอ หนึ่ง บวกกับ สอง ดี เดี๋ยวครูจะแทน เอ สาม ด้วย เอ หนึ่ง บวก สอง ดี ลงไปนะคะ ปึ๊บ ตรงนี้ อุ้ย สี ได้เป็น เอ หนึ่ง บวกอยู่กับ สอง ดี แล้วก็บวกด้วย d ตัวนี้ โอเคไหม ซึ่งมีค่าเป็น เอ หนึ่ง บวกกับ สอง ดี บวกกับ หนึ่ง ดี ก็จะได้เป็น สาม ดี ทันไหมคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อ่า ลองดูอีกสักพจน์หนึ่ง ลองดูที่ เอ สี่ ไปแล้ว ต่อไปเป็น เอ ห้า เอ ห้า ก็จะเกิดจากเอา เอ สี่ มาเนาะ แล้วบวกด้วยค่า d ค่ะ ซึ่ง เอ สี่ ของเราเมื่อตะกี้ได้เท่าไหร่เอ่ย จำได้ไหมคะ เอ สี่ เกิดจาก
อุ้ยอู้อยู่นี่อ่ะ
เอ สี่ เกิดจาก เอ หนึ่ง บวก สาม ดี แล้วก็เขียนเลย เป็น เอ สี่ คือ เอ หนึ่ง บวก สาม ดี แล้วก็บวกด้วยค่า d ตรงนี้ใส่ไปเลย เท่ากับ จัดการให้เรียบร้อย สาม ดี บวก หนึ่ง ดี ก็จะได้เป็น สี่ ดี โอเค น่าจะเริ่มเห็นละ สังเกตเห็นอะไรไหมคะ นักเรียนลองดูแพทเทิร์นของมัน มันคือความสวยงามเนาะ ความสวยงามของคณิตศาสตร์ หรือเปล่า อ่า ลองสังเกต เอ๊ะ ถ้าทำไปทำไปทำไปเนี่ย เราจะเริ่มเห็นตัวเลขแล้วว่า มันมีแพทเทิร์นที่เรามองเห็นว่ามัน มันเกิดอะไรขึ้น เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง อ่ะ แป๊บนึงนะ ครูขอลบ ลบสีสีนิดนึง ไม่ชัดแน่เลยอ่ะ อ่ะ ถ้าเป็น เอ เอ็น อ่ะ ถามว่าถ้าเราไล่ไปจนถึงพจน์ที่ n ล่ะ n เป็นอะไรก็ได้นะคะ จะเยอะขนาดไหนก็ได้ พจน์ที่ n อ่ะ ลองสังเกตตัวเลขดูนะ ตั้งแต่ เอ สอง เนาะ สีอะไรดีที่มันชัดๆ สีแดงอ่ะ ถ้าตรงนี้เป็นสอง อันนี้เป็นหนึ่ง ถ้า a ห้อยสาม นี่เป็นสาม อันนี้เป็น
สอง
สอง อันนี้เป็นสี่ อันนี้เป็นอะไรคะ
สาม
สาม ถ้าอันนี้เป็นห้า อันนี้เป็นอะไรคะ สี่ เฮ้ย แล้วถ้าอันนี้เป็น n น่ะ นั่นหมายความว่าตรงนี้ก็จะเป็น a อะไรเอ่ย มันต่างกันอยู่หนึ่ง ถูกไหมคะ มันต่างกันอยู่หนึ่ง โดยที่ n ตรงนี้จะเยอะกว่า แล้ว n ตรงนี้จะน้อยกว่า ซึ่งน้อยกว่าอยู่หนึ่ง ก็จะได้ว่า ตรงนี้ก็จะได้เป็น a พจน์ที่ a n ลบหนึ่งนั่นเอง ได้แล้ว ต่อไปเราก็จะบวกด้วยค่า d เข้าไป เท่ากับค่ะ เท่ากับ อ่า ลองดู pattern ลองดู pattern ของมัน ตรงนี้ค่ะ ตึ๊ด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  อันนี้คือการดูพจน์ทั่วไปเนาะ จะเห็นว่ามันไล่ด้วย เอ หนึ่ง มาตลอดเลยลูก เห็นไหม เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ เอ หนึ่ง เช่นกัน เจ้าเบาๆนิดนึงลูก บวกกับ อ่ะ ลองสังเกตดู ตรงนี้เป็นห้า ตรงนี้เป็นสี่ ตรงนี้เป็นสาม เฮ้ย ตรงนี้เป็น สี่ สาม ตรงนี้เป็นสอง เป็นตัวเลขที่ไล่เรียงกันเลย ใช่ไหมคะ ถ้าอันนี้เป็น n อันนี้เป็น n ลบหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น n ลบสอง คูณอยู่กับ d เสร็จแล้วตัวสุดท้ายของเรา เราก็จะบวกด้วยค่า d ใช่ไหม อ่า แล้วมันได้อะไรล่ะ แล้วมันได้อะไร ลองดู ขอขยับนิดนึง มันแลดูไม่ตรงนะคะ สุดท้ายแล้วเราก็จะได้พจน์ทั่วไปออกมา คือ เห็นข้างหน้าไหมลูก ข้างหน้าของมัน เนี่ย จะได้เป็น เอ หนึ่ง หมดเลย ถูกไหมคะ อ่า ได้เป็น เอ หนึ่ง แล้วไงต่อ เดี๋ยวนะ ครูขอขยับ เดี๋ยวมันจะมองแล้วมันไม่ตรงกัน เอ หนึ่ง เสร็จแล้วต่อด้วยเครื่องหมายบวก และสุดท้าย เอาสีอะไรมันจะชัด ถ้าตรงนี้เป็นห้า ตรงนี้เป็นสี่ ถ้าตรงนี้เป็น a ห้อยสี่ ตรงนี้จะเป็นสาม ถ้าอันนี้เป็นสาม ตรงนี้จะเป็นสอง ณ ตอนนี้อันนี้เป็น n เราก็จะได้ว่าตรงนี้ก็คือ มันต่างกันอยู่หนึ่งใช่ไหม มันก็คือ n ลบหนึ่ง แล้วคูณอยู่กับ อันนี้ d หมดเลยค่ะ ค่า d จบแล้วค่ะ เราก็จะสรุปได้แล้วว่า อ๋อ เพราะฉะนั้นพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตของเรา ก็คือ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d ซึ่ง อ่ะ ครูขอเขียนแป๊บหนึ่ง เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณ d โดยที่ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรก ถูกไหม เป็นเลขอะไรก็ได้ค่ะ จำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบได้หมดเลย แล้วก็จะมีค่า d ค่า d ตรงนี้คือผลต่างร่วมนะคะ อืม ส่วน n n ไม่ต้องห่วง มันคือสิ่งที่โจทย์กำลังจะหามานั่นเองนะคะ ก็คือถ้านี้ n เป็นอะไรตรงนี้ก็จะ n ตามนั้นด้วยเนาะ อ่า โอเค เราก็สรุปได้แล้วว่า พจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตก็คือ a n เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d ค่ะ โอเคเนาะ น่าจะพอเข้าใจเนาะ สีช้ำเลือดช้ำหนองไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองทบทวนดูนะคะ ต่อจากนี้เราจะจำได้แล้วว่า อ๋อ พจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้นี่เอง สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ